และก็เรียนเชิญนะคะพิธีกรรับเชิญด้วยนะคะจาก
ค่ะ
ครับ
ทางโรงพยาบาลนะคะ
งั้นขออนุญาตยกหน้าที่ให้สำหรับท่านทั้งสองเลยนะครับขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันศรีอาภาชุนหาวรานนท์นะคะจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะวันนี้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน Thailand Health and Wellness นะคะงานที่จะทำให้คนไทยมีสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะค่ะและท่านอาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันนี่นะคะคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพรรณนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะจริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมักจะเป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยจะเป็นหวัดคัดจมูกเด็กไทยก็เหมือนกันค่ะอาจารย์
ค่ะจริงๆโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคที่ว่าคนไทยเป็นมากนะคะถือว่าเป็นโรคเรื้อรังที่คนไทยพบได้บ่อยที่สุดนะคะเขามีการสำรวจข้อมูลในประเทศไทยนะคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้หรือแพ้อากาศเนี่ยประมาณสัก 40-50% นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีปัญหาเรื่องหอบหืดซึ่งอาจจะเจอได้ประมาณ 10-15% นะคะนั่นถือว่าเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากค่ะในคนไทยนะคะ
เอ๊ะแล้วอย่างสมมติว่าดิฉันตื่นขึ้นมานี่จามทุกวันเลยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทุกเช้านะคะและเป็นเฉพาะตอนเช้านี่ดิฉันจะบอกได้ไหมคะว่าดิฉันเป็นภูมิแพ้
ค่ะจริงๆสิ่งสำคัญของโรคภูมิแพ้นะคะสังเกตง่ายๆคือ1มักจะมีอาการเรื้อรังเป็นหายๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นแพ้อากาศหรือจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมากช่วงเช้าหรือช่วงกลางคืนบางทีหน้าฝนหน้าหนาวอากาศเปลี่ยนอาการก็จะกำเริบนะคะซึ่งบางทีอาการแพ้อากาศก็คล้ายๆไข้หวัดเหมือนกันนะคะบางทีคนไข้มาปรึกษาก็เอ๊ะเป็นหวัดบ่อยจริงๆเนี่ยต้องแยกให้ได้นะคะระหว่างหวัดกับภูมิแพ้นะคะสิ่งสำคัญก็คือต้องสังเกตลักษณะนะคะถ้าเป็นหวัดเนี่ยพี่จาทราบไหมคะหายภายในกี่วัน
เป็นหวัดนะคะเขาบอกว่าเป็นหวัดไม่เหมือนเป็นไวรัสน่าจะไม่เกิน7วันไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะถ้าเป็นหวัดส่วนใหญ่จะหายภายใน 7-10 วันนะคะถ้าเกิน2สัปดาห์ไม่หายเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่หวัดธรรมดานะคะอาจจะเป็นจากไซนัสอักเสบหรือเป็นจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ก็ได้นอกจากนี้ถ้าเป็นภูมิแพ้เนี่ยน้ำมูกสีจะใสนะคะแต่ถ้าเป็นไซนัสหรือติดเชื้อเป็นหวัดเนี่ยน้ำมูกก็จะสีเหลืองนะคะแล้วก็หวัดอาจจะมีไข้ปวดเมื่อยแต่ถ้าเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็จะไม่มีอาการไข้ไม่มีปวดเมื่อยมีแต่แค่น้ำมูกมีไอเสมหะไหลลงคอได้ค่ะ
ค่ะดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะของภูมิแพ้นะคะอาจารย์ขออนุญาตนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เรามีท่านผู้ชมเราจะมีกติกาอย่างหนึ่งดีไหมคะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราคุยกันเนี่ยนะคะเราจะให้ทางด้านล่างนะคะตั้งคำถามขึ้นมานะคะดีกว่าที่เราจะคุยไปเรื่อยๆนะคะเผื่อว่าจะได้เป็นการตรงประเด็นกับทุกท่านที่นั่งอยู่ด้านล่างนะคะ
ค่ะดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะภูมิแพ้เมื่อกี้อย่างที่ท่านอาจารย์อธิบายไปแล้วก็บอกว่าเด็กไทยมันจะเป็นโรคหืดกันเยอะเมื่อก่อนบอกว่าเป็นหอบหืดเดี๋ยวนี้บอกเป็นแค่หืดมันต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะจริงๆโรคหอบหืดหรือโรคหืดนะคะก็คือเป็นโรคภูมิแพ้ของระบบทางเดินหายใจชนิดหนึ่งนะคะแต่เป็นที่หลอดลมนะคะซึ่งอาการของโรคหืดนี่ง่ายๆคือมีอาการไอเป็นชุดๆนะคะคือถ้าเป็นไม่มากจะเริ่มด้วยไอก่อนมักจะไอหลังเป็นหวัดแล้วก็ไอเป็นชุดๆบางครั้งนะคะก็จะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจเหนื่อยนะคะบางคนก็หายใจดัง ดังวีดวีดนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีอาการเหมือนกับหอบง่ายเวลาออกกำลังกายออกกำลังกายได้ไม่เต็มที่ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยมักจะเป็นได้ง่ายเวลาเป็นหวัดนะคะ
แต่ว่าถ้าหลังเล่นออกกำลังกายหรือกีฬาแล้วก็หอบหายใจเร็วๆนั้นไม่ใช่หอบหืดนะคะ
ถ้าเป็นหอบหืดเนี่ยบางทีออกกำลังกายก็กระตุ้นได้ค่ะอาจารย์แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือถ้าหอบหืดต้องมีไอด้วยต้องไอเป็นชุดๆนะคะถ้าเกิดไม่ไอเนี่ยมักจะไม่ใช่หอบนะคะค่ะ
ต้องมีไอร่วมด้วย ไม่ใช่หอบนะคะเอ๊ะเมื่อกี้เห็นทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยเขามีของรางวัลมาเยอะมากนะคะงั้นดิฉันจะขออนุญาตท่านอาจารย์นิดนึงนะคะว่าคำถามแรกที่เป็นท่านใดก็ได้นะคะยกมือเรามีของรางวัลชิ้นแรกและชิ้นใหญ่ให้เลยนะคะ
ค่ะ มีไหมคะ
หนึ่งท่านแล้วนะคะโอ้โหเป็นท่านเลย
นี่ค่ะ อ่า
ขอเรียนเชิญก่อนค่ะพี่เชอรี่
อยากจะทราบว่าเวลาเจออากาศเย็นนะคะกลางคืนถ้าเบิดบังเอิญเราลืมห่มผ้านอนนะคะแล้วมันก็จะหายใจเสียงดังอย่างที่เมื่อกี้คุณหมอบอกอะค่ะว่าฮืดๆอย่างนั้นอะแล้วถ้าเราไม่หาหมอทานยามันจะหายเองไหมคะ
ค่ะนะคะก็จริงๆเป็นคำถามที่ดีนะคะบางคนก็เจอปัญหาอย่างนี้ได้ง่ายทีนี้ต้องแยกอะค่ะว่าอาการที่เป็นกลางคืนเนี่ยเป็นจากอาการของหอบหืดหรือแพ้อากาศหรือจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะถ้าเป็นแพ้อากาศหรือจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ยบางทีตอนนอนก็จะมีอาการเหมือนคัดจมูกพอคัดจมูกก็หายใจไม่เต็มอิ่มแล้วก็เหมือนกับหายใจแรงได้แล้วก็จะมีลักษณะคือนอนกรนนะคะต้องสังเกตนะคะซึ่งอาการแพ้อากาศเนี่ย พวกนี้ไม่ได้เสียชีวิตนะคะแต่ว่าจะรบกวนคุณภาพชีวิตก็คือทำให้คนไข้เนี่ยหลับไม่เพียงพอและลักษณะของคนไข้ที่เป็นโรคนี้คือ บางครั้งเนี่ยตื่นขึ้นมาเหมือนง่วงนอนทั้งๆที่กลางคืนเนี่ยเรารู้สึกเราหลับหลายชั่วโมงแล้วแต่ตื่นมันรู้สึกเหมือนเหนื่อยง่ายอะค่ะแล้วก็จะมีลักษณะชอบหลับบางทีถ้าเป็นเด็กก็หลับในห้องเรียนนะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะหลับในที่ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่รักษาถามว่าจะเป็นไรไหมก็คือคุณภาพชีวิตจะเสียค่ะการพักผ่อนไม่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยถ้ากรนเยอะๆก็จะมีปัญหาเรื่องสมองขาดออกซิเจนตอนนอนได้นะคะสำหรับอีกอันนึงที่หายใจฮืดตอนนอนนะคะก็คือเป็นหอบหืดนะคะแต่ทีนี้หอบหืดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะไม่ได้ฮืดอย่างเดียวค่ะก็จะมีอาการเรื่องไอแล้วก็หายใจไม่เต็มอิ่มแล้วก็เหนื่อยง่ายต้องเป็นชุดๆซึ่งหอบหืดเนี่ยถ้าไม่รักษาเนี่ยก็อันตรายถึงเสียชีวิตได้เพราะว่าเป็นจากหลอดลมตีบนะคะต้องมารักษาเพื่อให้ยารักษาหลอดลมนะคะ
ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่ท่านแขกผู้มีเกียรติบอกนะคะว่าไม่ได้ห่มผ้าตอนนอนนะคะแล้วจริงๆเหมือนเรานอนหลับไปหลายชั่วโมงแต่ว่าเช้ามาก็ไม่สดชื่นนะคะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะอาจารย์มีบริการตรวจเรื่องนอนกรนร่วมด้วยนะคะถ้าสนใจไปใช้บริการได้นะคะขอบพระคุณสำหรับคำถามท่านแรกนะคะทีนี้อาจารย์คะหอบหืดเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นแล้วจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเนี่ยมันจริงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขึ้นอยู่กับเป็นมากเป็นน้อยนะคะทีนี้หอบหืดเนี่ยมันมีหลายความรุนแรงแล้วก็เป็นตั้งแต่อายุขนาดไหนด้วยถ้าเกิดหอบหืดเป็นตั้งแต่เล็กๆนะคะแล้วก็รักษาต่อเนื่องก็หายได้ 80% นะคะแต่ว่าถ้าเป็นหอบหืดที่เป็นมานานแล้วแล้วก็เป็นจนโตแล้วเนี่ยโอกาสหายขาดค่อนข้างน้อย แต่ปัจจุบันนี้เราก็มียาดีนะคะพี่จาก็คือใช้ยาไปเนี่ยก็ทำให้ควบคุมอาการแล้วก็ไม่หอบได้ แต่จะมีส่วนหนึ่งก็คือประมาณ1% นะคะ ในคนไทยเนี่ยเขาสำรวจแล้วนะคะว่า 1% เนี่ยทุกๆปีเนี่ยเสียชีวิตจากหอบหืดกำเริบ ซึ่งพวกนี้เนี่ยว่าจะเป็นในคนที่เป็นมานาน พอเป็นนานๆเนี่ยเราจะชินกับการเป็นโรคใช่ไหมคะ บางทีหอบไม่มากเราก็เฉยๆ เราไม่รู้สึกอะไรนะคะ พอเป็นมากทีนึงเนี่ยเราไปหายาไม่ทัน พ่นยาขยายหลอดลมไม่ทัน หลอดลมตีบก็เสียชีวิตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคภูมิแพ้ที่ทำให้เสียชีวิตได้ก็คือโรคหอบหืดค่ะ
ค่ะถึงแม้จะเป็นเพียง1% นะคะแต่ว่าก็มีผลต่อครอบครัวจริงๆนะคะนั้นขออนุญาตขอคำถามที่2ดีไหมคะทราบมาว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่จะวิตกกังวลในเรื่องสุขภาพของลูกๆกันมากเลยขอเรียนเชิญค่ะแขกค่ะ น้องเชอรี่ขอไมโครโฟนนิดนึงค่ะ ค่ะในส่วนของบูธโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะอยู่ด้านขวามือของเวทีนะคะมีให้บริการหลายอย่างเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ คือเป็นโรคภูมิแพ้อากาศ ตั้งแต่แรกแล้วทีนี้ แรกๆก็ทานยาหมอให้ทานทุกวันแล้วหยุด แต่ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นแล้วไม่เคยหายเลย คือมีเสลดอยู่ในคอตลอดเวลา ไม่ทราบว่ามันเป็นเกี่ยวจากภูมิแพ้ด้วยหรือเปล่าคะ พยายามทานน้ำอุ่นก็แล้ว เป็นมาเป็น10 กว่าปีแล้วก็เหมือนคนเป็นมีเสลดตลอดเลยค่ะ อยากทราบตรงนี้มากเลยค่ะ
ค่ะก็อยากทราบก็มีคำตอบให้นะคะวันนี้คืออาการเสมหะไหลลงคอนะคะเป็นจาก2อย่างหนึ่งก็เป็นจากแพ้อากาศหรือจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะซึ่งคนไข้ที่เป็นโรคนี้ก็จะมีเสลดติดคอจุกแน่นตลอดนะคะซึ่งถ้าเป็นจากนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการรักษาคือ1ต้องล้างจมูกนะคะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือไม่ทราบเคยล้างจมูกไหมคะ ค่ะการล้างจมูกน้ำเกลือเนี่ยก็จะช่วยเอาสารก่อภูมิแพ้ออกมาแล้วก็ช่วยเรื่องเสมหะติดคอได้สองก็คือการพ่นจมูกด้วยอะค่ะการพ่นจมูกก็จะช่วยเรื่องเสมหะไหลลงคอได้เคยพ่นจมูกไหมคะพ่นทุกวันไหมคะอ๋อไม่ได้พ่นทุกวันนะคะก็เลยไม่หายจริงๆการพ่นจมูกกับล้างจมูกเนี่ยถ้าทำต่อเนื่องอย่างน้อย3เดือนเนี่ยอาการจะดีขึ้นมากนะคะทีนี้นอกจากนี้ก็คือสิ่งกระตุ้นเนี่ยที่ทำให้อาการมีเสมหะก็คือสารก่อภูมิแพ้นะคะซึ่งคนไทยเนี่ยก็ทำสำรวจแล้วนะคะว่าแพ้อะไรคะพี่จาทราบไหมคะ
ไม่ทราบค่ะอาจารย์
แพ้ไรฝุ่นค่ะซึ่งไรฝุ่นเนี่ยเป็นไรฝุ่นที่อยู่ในห้องนอนเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยอาการจะเป็นมากกลางคืนตอนนอนอันถ้าเกิดเราใช้ยาแต่เราไม่หลีกเลี่ยงตัวไรฝุ่นเนี่ยอาการก็จะกำเริบได้แต่อีกภาวะหนึ่งนะคะที่มาด้วยเสมหะไหลลงคอได้ก็คือเรื่องกรดไหลย้อนค่ะ นะคะแต่ภาวะกรดไหลย้อนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คืออาการเนี่ยมักจะเป็นหลังอาหารบางทีกินอาหารปุ๊บก็จะมีจุกๆในคอเหมือนเสลดติดคอได้พอนอนอาการก็จะแย่ลงได้นะคะแต่ทีนี้หมอว่าที่ไม่หายเนี่ยของกรณีของ น้องเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ได้ล้างจมูกพ่นยาต่อเนื่องถ้าใช้ยาต่อเนื่องก็หายได้ค่ะคุณหมอเคยเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่เสมหะไม่เขียวใช่ไหมคะ ถ้าไม่เขียวก็ไม่ใช่ไซนัสนะคะถ้าเขียวก็ต้องเป็นไซนัสอักเสบก็ต้องกินยาไซนั ด้วยค่ะ
ค่ะถ้าอยากทราบในเรื่องของการล้างจมูกนะคะบูธของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์สามารถแนะนำให้ได้นะคะเดี๋ยวนี้เด็กๆนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะฝึกให้น้องๆเนี่ยหัดในการล้างจมูกนะคะและอย่างที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์เรียนให้ทราบก็คือไรฝุ่นเนี่ยก็คือสิ่งที่พบได้ง่ายในห้องนอนเป็นเบื้องต้นเลยนะคะที่เราพบได้นะคะนั้น ค่ะทีนี้อาจารย์คะมันต้องนอนทุกคืนน่ะแล้วเรามองไม่เห็นนะคะเวลาที่เราไปดูที่เขาขายเครื่องนอนอะไรทั้งหลายเนี่ยไรฝุ่นมันตัวเล็กมากเราจะหลีกเลี่ยงหรือว่ามีวิธีป้องกันหรือว่าบรรเทายังไงคะการกระทบกับไรฝุ่นนะคะ
ค่ะจริงๆเนี่ย